When we live together, we learn to give to each other. สนุกดี We have fun to learn and share as one. We are the children of the world together. Oh, we are the children of the world together. โลกกลมๆก็ใบเนี้ยเราใช้ท้องฟ้าด้วยกัน เรียนรู้และแบ่งปัน ไม่มีอะไรมากัน We are the children of the world together. Oh, we are the children of the world together. ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรีสรรพสัตว์และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรีสรรพสัตว์และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย อน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิชิตังปัจฉิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขีพเมวะสมิชตุ ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ